สำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานอย่างเอ่ออย่างอย่างอย่างค่อนข้างอาการค่อนข้างจะหนักนะครับผมแนะนำผลิตภัณฑ์คือโมดิ โมดินี่เป็นสารสกัดจากสมุนไพรล้วนครับโดยเฉพาะมาจากมะระขี้นกนะครับมะระขี้นกของเราเนี่ยเรามีการสกัดโดยวิธีพิเศษนะครับจึงได้สารสำคัญในปริมาณที่สูงและสารสกัดที่สูงเนี่ยออกฤทธิ์ไปก็เรียกว่าทำหน้าที่แทน insulin-like compound คือทำหน้าที่แทนแทนอินซูลินนะครับคนเป็นเบาหวานเนี่ยสาเหตุเกิดจากการที่ว่าตับอ่อนเนี่ยผลิตอินซูลินได้ไม่พอหรืออินซูลินที่มีอยู่ร่างกายเนี่ยมันไม่ทำงานก็เรียกว่ามัน resistant เพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดปัญหานี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ น้ำตาลที่เรากินเข้าไปหรือหรือแป้งเปิ้ลทุกอย่างที่เรากินอาหารเรากินเข้าไปเมื่อย่อยเป็นน้ำตาลขึ้นมาปุ๊บเนี่ยน้ำตาลเหล่านี้ไม่สามารถซึมเข้าสู่เซลล์ไปผ่านกับไปผ่านไมโทคอนเดรียเพื่อแปลงให้มันเป็นพลังงานใช้ประโยชน์ได้ได้ก็ทำให้ปริมาณของ blood glucose ในในกระแสเลือดเนี่ยสูงสิ่งที่ตามมาก็คืออะไรไตจะทำงานหนักสุดท้ายก็เกิดภาวะไตวายพอเกิดภาวะไตวายสิ่งที่ตามมา โรคต่อเนื่องจากเบาหวานก็จะเยอะแยะไปหมดเลย บางคนบางคนขึ้นตรงที่ตาก็ทำให้เกิดตาบอดได้นะครับไปที่ปลายประสาทมือเท้าก็แผลก็หายช้าลงนะครับเพราะฉะนั้นไอไอสารสกัดของเราเนี่ยจากมะระขี้นกเนี่ยทำหน้าที่ insulin-like compound ความหมายคือไปทำหน้าที่ทดแทนอินซูลินที่มันขาดหายไปหรือมันไม่ทำงานโดยทำให้ blood glucose ในกระแสเลือดจากอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันสามารถถูกผลักเข้าสู่เซลล์เมื่อผลักเข้าสู่เซลล์เซลล์ก็สามารถนำกลูโคสเหล่านี้มาแปลงเป็นพลังงานจึงทำให้ เลือดของเราเนี่ยมีประมาณของ blood glucose ในภาวะที่ปกติ และขณะเดียวกันเนี่ยนะครับความอ่อนเพลียเพลียแรงจากการที่ว่าร่างกายขาดน้ำตาลทั้งทั้งที่มีกระแสเลือดมีน้ำตาลสูงนะครับเพราะน้ำตาลเข้าไม่ได้ตรงนี้มันก็จะลดหายไปความสดชื่นของคนผู้ป่วยหลังจากที่ทานโมดิ มันก็จะกลับมาภาวะปกติใช้ชีวิตได้ปกติได้ได้เหมือนเดิมการทานตัวนี้นะครับผมอยากจะบอกว่ามื้อไหนก็แล้วแต่ที่เราทานอาหารเราก็ทานโมดิสักสองแคปซูลแต่มื้อไหนที่เราไม่ทานเราก็ไม่จำเป็นต้องไปทานโมดิเพราะเหตุว่าเราไม่มี ปริมาณอาหารหรือน้ำตาลที่สูงเส้นเลือดสูงเราไม่จำเป็นต้องไปทานมื้อไหนเราทานสิ่งที่เป็นแป้งหรือน้ำตาลน้อยเราก็อาจจะทานแค่เม็ดเดียวแต่มื้อไหนที่เกิดว่าวันนี้อยากจะกินทุเรียนอยากจะกินของที่เราชอบชอบที่มีเวลานานแล้วเราก็เพิ่มปริมาณของโมดิเพิ่มไปอีกนิดหนึ่งเพื่อไปชดเชยน้ำตาลที่มันสูงในกระแสเลือดให้ผลักเข้าไปได้มากขึ้นตามไปด้วยนะครับนี่คือหลักเกณฑ์ง่ายๆของการอาหารเสริม สำหรับโรคเบาหวานนะครับผมอยากจะยกตัวอย่างให้เห็นในสภาพจริงของครอบครัวผมตระกูลผมเป็นตระกูลเบาหวานทั้งฝ่ายคุณพ่อผมทั้งฝ่ายคุณแม่ผมเนี่ยเป็นเบาหวานทั้ง กัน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 ทั้งกันทั้งสอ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 งของสองครอบครัวนะครับสุดท้ายขึ้นมาเนี่ยเราก็เลยได้รับมรดกตัวเนี้ยทั้งทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่เพราะผมก็เป็นเบาหวานน้องชายผมเนี่ยเสียชีวิตเพราะเบาหวานไปมาสิบกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วตัวผมเองก็เป็นเบาหวานมาถึงวันนี้ก็ร่วมยี่สิบปี แต่ว่าผมใช้ทุกอย่างคนปกติเพราะทุกครั้งของการทานอาหารผมจะทานโมดิสองแคปซูล แล้ววันไหนที่ผมทานทุเรียนผมก็ทานเพิ่มมากขึ้นมื้อเย็นมื้อไหนที่ผมไม่ทานข้าวผมก็ไม่ทานต้องไม่ต้องทานโมดิเนี่ยผมใช้ชีวิตโดยอย่างเนี้ยไม่มีใครเขารู้ว่าผมเป็นเบาหวานนะครับเบาหวานกับผมก็เป็นเพื่อนกันที่เราอยู่ด้วยกันเป็นเวลานานแล้วเราก็ไม่ทำร้ายกันจากการที่เราใช้โมดิเนี่ยครับมาเป็นมาเป็นตัวประสานให้เราสองคนนี้อยู่ร่วมกันได้นะครับจึงอยากจะเป็นหนึ่งในความหวังนะครับที่เราไม่ต้องไปทานยาเคมีเพราะการทานยาเคมีสุดท้ายปริมาณยาต้องเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มันเอาไม่อยู่นะครับตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เพิ่มปริมาณยาจะกินเรากินยาอาจจะเม็ดเดียวก็เพิ่มเป็นสามเม็ดจากนั้นก็ต้องเพิ่มยาตัวอื่นเพิ่มเข้ามาสุดท้ายขึ้นมาก็ต้องไปฟอกตรงฟอกไตแล้วการใช้ชีวิตก็ไม่ปกติสุขนะครับเราสามารถอยู่กับเบาหวานได้ด้วยการปฏิบัติตัวของเรา ให้ดีแล้วก็ เข้าใจในแง่ของการทานยาก็คือมื้อไหนเราทานอาหารที่มีโปรตีนหรือที่มีแป้งเยอะเราก็ทานโมดิเพิ่มขึ้นไปแต่มื้อไหนที่เราไม่ได้ทานเราก็ไม่ต้องไปทานโมดิมันนะครับอย่างนี้เราก็สามารถอยู่กับเบาหวานได้จนวันตายนะครับ